สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆสวัสดีเด้อ วันนี้รัตน์.คนฟากชีจะพามาดูแก่งหิน แก่งหินนะครับ แก่งหินธรรมชาตินะครับ พิกัดก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พิกัดก็คือจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอบุณฑริก ตำบลคอแลนนะครับ มาดูหินธรรมชาติครับมา ดูหินธรรมชาติ สวยงามมากครับ ธรรมชาติสร้างมานะครับ สวยงามมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลยพามาเที่ยวชมนะครับ ผมมาต่างจังหวัดครับ ไม่ได้อยู่บ้านครับ มาเที่ยวต่างจังหวัดมาเที่ยวถ่ายคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศนะครับ ขอบคุณ ที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืม อย่ากดข้ามโฆษณาให้ผมนะครับ พอได้ให้เจ้าบ้านมีค่าเติมเน็ตหน่อยนะครับ <laughs> ก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ แต่ไลฟ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ แก่งหินสวยงามมากครับ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆนะครับ ขอบคุณพี่น้อง นะครับ หินธรรมชาติสวยมากมากงามมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณขอบคุณ หินสวยมากงามมากครับ หินสวยงามมาก แก่งหินนะครับจะเป็นแก่งหิน จะเป็นบ่อเล็กบ่อน้อยนะครับ ตามธรรมชาติที่น้ำเซาะนะครับ น้ำเซาะจะเป็นธรรมชาติมากนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับว่าน้ำเซาะนะครับ น้ำเซาะเป็นบ่อเล็กบ่อน้อยตามธรรมชาติสร้างขึ้นมานะครับ อยากไลฟ์สดให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ แต่ว่า เน็ตไม่เสถียรนะครับ ไม่มีสักขีดเลยครับ ตรงนี้เพราะว่าอยู่หุบ กลางหุบเขานะครับ อยู่กลางหุบเขา โอเคนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆมากๆนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบคุณพ่อๆแม่ๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆคนไหนเข้ามารับชมแล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆเด้อนะครับ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อนะครับ ท้ายนี้รัตน์.คนฟากชีก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากพามาดูแก่งหินสวยงามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเด้อนะครับ โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย